ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดอกช่อเอื้องค่ะ เป็นดอกกุหลาบช่อเอื้องนะคะ ทั้งหมด เจ็ด โทนสีนะคะ เป็น เจ็ด โทนสีค่ะ สีเหลืองนะคะ สีเขียวค่ะ สีฟ้านะคะ สีแดงค่ะ สีม่วงนะคะ สีส้มค่ะ แล้วก็สีชมพูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ชุดนี้เป็นดอกกุหลาบช่อเอื้องสองด้านนะคะ เป็นดอกกุหลาบช่อเอื้องสองด้านค่ะ เป็นช่อเอื้องขนาดใหญ่นะคะ เหมาะมากค่ะ ใช้กับพวงมาลัยข้อพระกรใหญ่หรือว่าจะตกแต่งพุ่มนะคะ พุ่มบูชาค่ะก็สวยค่ะนะคะ ทั้งหมดเจ็ดโทนสีค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เจี๊ยบขอบพระคุณนะคะสำหรับคุณพี่ที่ออเดอร์ชุดนี้นะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ งานช่อเอื้องนะคะ จากดอกกุหลาบ กระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจี๊ยบยินดีให้คำปรึกษานะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ชอบสีอะไรนะคะ แจ้งสีได้เลยค่ะ ในช่อนะคะ ในช่อเอื้องแบบนี้เจี๊ยบแซมช่อด้วยดอกมะลิหอมกระดาษสานะคะ ดอกมะลิหอมกระดาษสาแล้วก็จะเป็นดอกบลอสซัมค่ะ สวยงามมากค่ะ แซมช่อนะคะ มะลิหอมกระดาษสาบลอสซัมสีขาวค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับออเดอร์ชุดนี้นะคะ พี่ๆน้องๆท่านไหนนะคะ อยากจะได้สีอะไรเพิ่มเติมนะคะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ